พี่น้องเอ้ยเบื่อไหมเติมไปเท่าไหร่ก็ยังเกลือ
เบื่อ
เล่นเก่งแค่ไหนก็ยังโดนเทพทรูตบ
เบื่อ
ไม่ต้องห่วงเราจะไม่ต้องก้มหัวให้ GM อีกต่อไปแล้ว
What the hell?
เพราะกูได้ซื้อเซิร์ฟเวอร์เกม Draconia มาเป็นของตัวเองแล้ว หรือก็กูคือ GM นั่นเอง
ฮะ GM
ไอ้งี้เป็น GM เหรอ
เรียกพี่ว่า GM กายหงิด
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อจะเป็นแค่เทพทูธรรมดาหรือเปล่า
อันนี้มึงเติมชัวร์ดูดิดูดิ
แล้วพวกคุณไม่เห็นมังกรทองผมเหรอ
เอ้ยเออว่ะแต่ว่าตัว <laughs> ก็เทเลย
เติมไง
เทพทูไงเจอาไม่ไกงิเทพทูไงเจอา
ไม่พี่ไม่ได้มีอะไรเป็น GM เลยเว้ยพี่แค่เติมเยอะ
เออก็แค่
พี่ไม่ได้เติมสักบาท ตอนนี้พี่เป็น GM แล้วพี่เสกได้หมด
พี่บอกว่ากายหงิดไม่เติมเกมพี่บอกว่าโลกจะแตกพรุ่งนี้ผมยังเชื่อมากกว่า
จริง
อ่ะ
โอ้ยโอเท่ตัวกูอะ
ได้รับพลังเกินขีดจำกัด
ไม่ใช่แค่นี้พวกมึงลองขี่สัตว์ประจำตัวสิ
อุ้ยอุ้ย
เยอะเลย
ไอ้ไก่หงิดมันจัดให้น้องๆไงล่ะไอ้ไก่มันจัดให้น้อง
กูขี่บอลลูนเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ๆและนี่ก็คือแก๊งสุลต่านที่เราเสกมานะครับทุกคน
ไม่ ไม่ทำไมผมเป็นปูแล้วพี่เป็นมังกรทองอะ
มึงกระจอกไง
เงาะบอกกับปูแล้วเจ๊
อะไรอ่ะ
ก็เหมาะกับปูแล้ว
และแต่ละคนจะมีอาชีพไม่เหมือนกันนะครับ เกมมี 4 อาชีพครับทุกคน สุดหล่อกายหงิดก็คือนักธนูสุดเท่ครับทุกคนเป็น archer ครับผม แล้วดู ultimate skill Feel the Sun โอ้
โอ้
อันนี้คือ archer เป็นอาชีพผม
นี่อันตีแจ๊บดู
ของแจ๊คจะเป็น lancer นะครับ โอ้โห เป็นตัวแท้ของทีม
โอ้
โคตรเท่ อันนี้คือตัวโชว์ของทีมนะครับ lancer มีโล่มีดาบ
เหมาะดีว่ะยืนรับตีน
ส่วนเหยาหมิง dancer
นี่กูเต้น
หรือนักเต้นนั่นเอง
นี่กูเต้นเป็นไง
เป็น support นะครับทุกคนมีชุบชีวิตด้วยนะทีมเนี้ย
หมุนหมุนหมุนเว้ย
และ
เฮ้ยนี่
จิ้มแจ่ว
นี่ดูกูดิโอ้โห
โอ้โหเป็น support เต็มตัวนะ support จ๋า อันนี้อาชีพนักร้องเหรอครับ
อาชีพนักร้องอะไรครับนักร้องทำแบบนี้ได้ไหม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 
เฮ้ย นี่มันนักเวทนักเวท
เนี่ยนักร้องทำแบบนี้ได้หรือเปล่า
แล้วก็ตอนน้ำแข็งแล้วก็
นักร้องทำแบบนี้ได้เปล่า
โอ้โห
ทำแบบนี้ได้เปล่าเนี่ย ตู
โอ้
มเนี่ย
เกมในคนนี้ก็จะมีทั้งหมด 4 อาชีพที่เห็นเลยนะครับ แต่ละอาชีพจะมีจุดเด่นแตกต่างกันไป มาฟูขนาดนี้เดี๋ยวพี่พาไปลงดัน เราจะไม่เหมือนอดีตการนะครับที่เราต้องแบบเล่นไม่พลาดกะทุกเสี้ยววินาที อันนี้เราเป็นเทพทรูแล้ว
ไม่ต้องแบกไก่ด้วย
ใช่ผมไม่ต้องแบกไก่แล้วทุกคนกลายเป็นเทพทรูกันหมดแล้วครับด้วยพลังเสกพี่ชวนเข้าตี้ไปแล้วน้อง ตีเหลี่ยมมารวมตีผู้กล้าอีกแล้วนะครับทุกคน
เน่ ที่เราโคตรเท่โคตรดูน่ากลัว
ลุยครับ
ตีผจญภัยออกล่าแล้วครับ
ไปเว้ ย
มาเว้ย
แบกไกหีด
อุ
ลุยเว้ย
้ย
ผนึกกำลัง
มาเว้ย
เฮ้ย
เหล่าเทพทูสุลต่านทั้งสี่ตามพี่มาน้องๆว่าไงน้องชายว่าไงน้องชายพี่กลับมาแล้ว
ไอ้กินมานี่ก่อนไอ้กินมานี่ก่อนไอ้กินมานี่ก่อน ไอ้บัฟให้มึงคนเดียวนี่
เฮ้ยมี buff ให้ทีมด้วยสวย
บัฟให้มึงคนเดียว
พี่ไป buff ให้ทีมอะไรพี่ก็ฮิวผมมาดิพี่
ไม่ บัฟ
buff นัก
ให้แต่กายห
แทง
เวทนี่ตัว damage หลัก
งิดครับ
อ๋อ
อ่ะ
ยังมีตัดสินใจถูกแล้ว
บัฟให้แต่กายหงิดครับ
เอ้าอุ้ย
ครับที่เขาจะเลือก buff ให้กับ pro player แทนที่จะ
แทง
ตัวใครรวบบอลได้วะ
buff ให้กับไอ้ไก่แจ่ว
ใช่ฉลาดในการบัฟครับ
ฉลาดในการ buff ครับผม
เนี่ยผมดู
แทงครับ
ปุ
ฮิวแท้ง
ง
ถ้าเพื่อนเล่น
อะไรอ่ะ
พี่ผมตีทีละ 30,000
Dancer เหมือนเหยาหมิงเพื่อนจะเลือก buff ใครครับระหว่าง pro player กับหมาหน้าเซเว่น
พี่ดูหมานะเซเว่นอะไรพี่ดูไม่
โอ้ เลือกกายหงิดอยู่แล้วครับเลือกกายหงิดอยู่แล้วครับ
พี่เห็น skill ผมไหมเนี่ยเห็น skill ผมไหมเนี่ย
ไม่เห็นครับ
ตามมาตามมาตามมา
เฮ้ยผมโฟกัสแต่กายหงิดครับไม่โฟกัสคุณครับ
ทำถูกครับอันนี้คือ Dancer เล่นเป็นนะ
อันนี้ผมดูเลือดกายหงิดอยู่ครับห้ามลดเด็ดขาดห้ามลดเด็ดขาดนี่
สวยครับสวยครับ
พี่เห็นไหมนะ
ฮิว
สวยครับแบบนี้ผมบู๊เลยครับมีเหยาหมิงที่เป็น
พี่เห็น skill ผมไหมนะเห็นความ
นี่กู buff
Dancer คอย
อลังการ
heal support ให้
damage ให้กู buff damage ให้
ไหม
ส่วนแทงไอ้แจ๊บนี่ไม่รู้ว่าแม่งแทงอยู่หรือเปล่านะ
แทงอยู่ครับรับ
เฮ้ยอะไรทำไม
ล้ำมาก
damage ครับ
ขีด
สมมาแล้วเนี่ยที่เป็น skill ผม Feel the Sun
ปลุกพลังอุ้ย
โอ้
กดปลุก
ตูมดู
โห
พลังได้ด้วย
Feel the Sun กู Feel the Sun กูโคตรเท่
โอ้ยโคตรเท่ เท่จัดเท่จัด
ไอ้ล่างขวามันปลุกพลังได้ awaken น่ะ
พี่เห็นแล้วพี่เก็บไปใช้กับบอสอะเล่นเป็นเปล่าน้อง
อ้าว
เออนี่ไงโอ้ยเชี่ยกู
กลายเป็นกูโง่เฉยเลย
buff ถูกตัวจริงว่ะ
โอ้แม่งก็
พี่ก็ buff ผมสิพี่
มั่วตัว
buff ตัว damage อ่ะ
ไม่ว่ะ นี่ buff เลยนี่ไกลกับตัว damage นี่ damage เพิ่มขึ้นไงยิน
ธนูซอยฟรีครับคล่องแคล่วว่องไวครับผมดุจดัก
damage เพิ่มขึ้น
เอส
assassin แต่ว่ายิงไกลเดี๋ยวมีบอสเดี๋ยวมีบอส
เอส นี่ไม่ใช่บอสเนี่ยเอ
บุ้งบุ้งบุ้ง
ส
เฮ้ย Dancer ถ้าเกิดกูกับไอ้แจ๋วไอ้แจ๊บตายอ่ะมึงจะเลือกชุบใครวะ
ต้องชุบแทงเหรอวะ
โอ้ยมึงอะดิต้องทุบมึงดิ
อันนี้เล่นเป็นอันนี้เล่นเป็น
โอ้โหโคนี่
มาบอสมาแล้วบอสมาแล้วบอสมาแล้วเตรียมลำบอสมาเลยเอาเวกแปลงร่างไอ้แปลงร่างแล้วก็ใส่นัว
แทง
โคตรเท่
ใส่นัว family มาเดี๋ยวครับ
นี่ กู ulti กู ulti โคตร
มาดิ
มาเดี๋ยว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 สวยยาวสวย
เท่
ulti สวย ulti สวย ulti สวยแทงทำดี
พ่น
ไม่ต้องหลบ skill บอสเราเทพทูบอสตีเราไม่เข้า
ผมแช่แข็ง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 
เรามีแทงเรามีแทงไม่ต้องหลบยิว
พี่เสกให้หมดแล้วน้อง
พี่ต้องอึดแล้วแหละแค่เสกให้ขนาดนั้นอ่ะ
skill บอส skill บอสแต่ผมตัวตีไกลครับไม่ต้องห่วง chill ครับ
แทงกันมากครับไม่หลบทางนั้นครับยืนรับ damage เลยครับ
อยู่ใกล้กันหงิดครับอยู่ใกล้กันหงิดเลยครับแก้วทำอะไรบ้างเนี่ยว่าแก้วไม่ทำอะไรเลย
สวยน้องสวยน้อง สวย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 ไอ้บอสตีแจ๊บอยู่สวยสวยไม่มี target บอก
ครับ
ทำดีครับแทง
แจ๊บแทงอยู่ครับไอ้แจ๊บเล่นเป็นนะไอ้แจ๊บก็เล่นเป็นอยู่นะ
เออว่ะ เนี่ย target ตีแจ๊บอยู่
ปิดงานหล่อเท่แล้วกัน Ultimate Skill Feel the Sun Finish Storm
อุ้ย เฮียระเบิดตายเลย
ไหนวะ
แล้วก็ได้หีบ
เอาจบแล้ว
ไหน
ทองมาและนี่คือนักธนูครับผม
หรอ
หรือว่าเปลี่ยนไปเล่นนักธนูดีวะพี่กายเสกให้ใหม่ได้ปะ
มันอยู่ที่หลังจอน้องพี่
เฮ้ยดู damage ไอ้เจ้าดิ
ไอ้เหี้ย damage
โอ้
ดูไอ้เมย์ไอ้เจ้าดิ
โอ้ เล่นเป็นเปล่าวะโอ้นักเวท
damage เป็นแสน
กู support กูยังแรงกว่า
กูเป็นแทง กูเป็นแทงกูยัง damage เยอะกว่ามึงเลยจ้า
ไอ้ damage น้อยกว่า support กับแทง
โคตร โคตรโง่
นักเวทมันเป็น AOE พี่มันเก่งแต่กับมอนเล็ก
จริงๆ mage มันก็แรงเว่าแต่ที่ผมแรงเวอร์กว่าเพื่อนเนี่ยเพราะผมเสกให้ตัวเองมากสุด
ไม่พี่เพชรไอ้นี่หรือเปล่าไอ
โอ้
พี่เพชรว่า
สัตว์เลี้ยงนี่หรือเปล่ามันคือสัตว์เลี้ยงเปล่าวะ
ใช่ฮะเคล็ดลับที่ damage รุนแรงก็คือ
สัตว์เลี้ยงอะไรวะ
สัตว์เลี้ยงของผมครับผมเห็นไหมพันธมิตรของกายหงิดที่เดินตามกายหงิดอยู่
เห็นไหมเห็นไหมเขามีสัตว์เลี้ยง
เห็นไหมเห็นไหม
ผมอยากได้บ้างอะพี่เสกให้หน่อยดี
อันนี้มันเรียกว่าพ็อกลี่หรือเรียกง่ายๆว่าสัตว์เลี้ยงที่จะออกมาช่วยเราเวลาต่อสู้นั่นเองไอ้น้องถ้าอยากได้ก็เข้ามาสุ่มกาชาสิ
จุ่มไงอะไม่มีตั๋ว
โอ้ แหกตาดู
โอ้ยมีพันใบว่ะมีเป็นพันใบเลยอะ
ผมมี1,300 โลอ่ะกูกดเลยกูไม่ถามกูไม่รอใครไม่เราครับผมไปแล
เราจะมาสุ่มกาชากันแบบบ้าคลั่งอยากได้พ็อกลี่เสร็จเลย้ตรงไหนสุ่มกันไปให้หมดเลย
ว เนี่ยกูกดรัวๆ
วันนี้พี่เลี้ยงเองพี่เลี้ยงเอง
กดรัวๆ กดรัวๆ
โอ้ยโอ้โหได้ตัวทอง
น้องๆ
คนรัวๆคน
ได้ตัวทอง
เลี้ยงนะแต่เดี๋ยวริบคืน
รัวๆคนรัวๆ
มีขอพรด้วย
ทีหลังเพราะว่าอันนี้คือเซิร์ฟ test ครับทุกคนผมเสกได้ตามใจชอบ
เนี่ยผมไม่เคยสุ่มเต็มขนาดนี้เลยว่ะ
สุ่มแบบไม่ต้องคิดสุ่มแบบไม่ต้องเสียดาย
วิได้ตัวแอนิเมชันมาเป็นตัวทอง
โอ้ยได้ตัวทองมาดาวเต็ม
แต่สุดท้ายพอเซิร์ฟ test ปิดมันก็จะหายหมด และเราก็ต้องไปพบกับโลกแห่งความเป็นจริงใหม่อีกครั้งหนึ่งครับทุกคน <laughs> นี่ฮะสัตว์เลี้ยงเรามีเต็มไปหมดเลยครับทุกคนนี่แต่ละตัวสัตว์เลี้ยง
เฮียพี่แจ๊บกายกินมีทุกตัวเลยว่ะพี่เฮ้ยเฮ้ยโอโรจิมารุ
ของเราโคตรเยอะ ใช่ โอโรจิมารุแค่มันมีงู <laughs> แต่ผมชอบวาเคลลี่สุดว่ะโคตรเท่เลยอะสัตว์เลี้ยงก็จะมีแนวหน้าแนวหลังนะครับตัวที่เราอัพไปแล้วพอเรามีตัวที่ดีกว่าก็ตัวที่ดีกว่ามาใช้แทนส่วนตัวเก่าเราก็ย้ายมาเป็นหน่วยสนับสนุนด้านหลังได้ โชว์หมาดีกว่านี่
เฮ้ยเอาหมามาจากไหนไอ้หมาชิบ้า
เกมมันมังกรไม่ใช่เหรอพี่เอาหมามาจากไหนอะ
เอ้ยอยากได้หมามั้งอ่ะ
พอเสกให้อย่างเงี้ยก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับเกมกันเลย
แมวดูดิในแมว
ไอเหยารู้เรื่องแล้วก็คือตอนเนี้ยกูเสกเลเวลพวกมึงแล้วแต่ถ้าเกิดเราเล่นแบบปกติอ่ะพอตัวละครเราเลเวลถึง12จะมีสัตว์ขี่ให้เลือกมีน้องหมาและน้องแมวสุดน่ารักเลือกไม่ถูกกันเลยละสิ
กูไม่เอาก็ได้มังกรดีพี่เอาคืนไปก็ได้นะพี่ผมขอเก็บแมวกับหมา
หมาแมวน่ารักนี่แต่เลือกดีๆนะเพราะแต่ละตัวมี stat ไม่เหมือนกันนะมันเกี่ยวข้องกับตัวละครด้วย
อ๋อหมาเพิ่ม crit damage
หมาเพิ่ม crit damage แมวเพิ่ม crit rate ซึ่งปกติแล้วอ่ะในช่วงต้นเกมอ่ะผมจะแนะนำเป็นแมวนะทุกคนเพราะว่าเป็นธรรมดาที่ช่วงต้นเกมอ่ะเราจะมีอัตรา critical ไม่เยอะเพราะงั้นเอา crit damage มามันจะไม่ค่อยส่งผลเพราะงั้นเอาแมวดีกว่าเพิ่มอัตรา critical
อันนี้ฟังนะจะฟังแล้วจดนะไอ้พวกนั้นตัว damage
ได้เดี๋ยวเอาแมว
ถ้าไม่บอกนี่จีอาร์ไม่มีทางรู้เลยนะเนี่ย
ไม่ครับไม่ครับแต่ตอนเนี้ย
มันไปเอาปูอะถ้าไม่บอก น้องแมวน้องแมวมีกระดิ่งด้วยกระงีด
แต่สัตว์เลี้ยงกับสัตว์ขี่มันไม่ได้เพิ่ม damage ขนาดนั้นป่าวะพี่
เพิ่ม
ทำไมพี่ damage เป็น10 ล้านเลยอ่ะ
อันมึงอ่อนเองไงมึงอ่อนเอง
ถึงเวลาเปิดเผยความจริงแล้วที่น้องแจ๋วยังตอกต่อยจริงๆแล้วเนี่ยที่แจ๋ว damage น้อยมากๆเนี่ยเพราะว่าน้องจิ้มแจ่วเขายังไม่ได้อัพดราไค
อะไรนะตะไคร้
คืออะไรวะดาไคที่กินได้ไหมดาไค
ตอนนั้นมันตะไคร้แห่ทุยของเงี้ย damage มึงเลยน้อยและผมอะแอบอัพดราไคให้ตัวของแจ๊บกับเหยาหมิงแล้ว JR เลย damage ต่ำเตี้ยเลี่ยดิน
อ๋อ
ใช่แต่ว่าพวกมึงก็ยังอัพได้อีก
ดาไคคืออะไรวะพูดเข้าใจอยู่คนเดียว
กดฟังก์ชันและจิ้มไปที่ดราไค อารมณ์เหมือน rune และซ้ายบนสุ่มอัญเชิญเลยกูเสกไว้ให้หมดแล้ว
โอ้ตัวกระชัย 3,000 ใบ กูกด
และนี่คือเอฟเฟกต์การสุ่มดราไคนะครับทุกคนโคตรสวยงามครับผม
พี่กายเราแรกผมได้ SR ได้สีทองเลย
ดีใจด้วยดีใจด้วย
ได้สีทอง3ตัวติดอ่ะ
ว้าว
ทองรัวๆเลยวะ
ผมก็ได้ SR
ตัวติด
โอ้โห SR ผมได้
แล้ว
SR ว่ะคริสตัลลาวาเพิร์ด
เอาสองตัว
เฮ้ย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 พี่กายเหรอ
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูได้มังกรขั้นเทพเป็น NR ดูดิ
ใช่แล้วมึงดู stat พื้นฐานเหยาหมิงมันทำให้ตัวละครดูเก่งกาจอย่างก้าวกระโดดใช่ครับดา
เทพ SSR
อุ้ยผมได้
โกเนีย
SSR แล้ว
เป็นเกมที่สนุกครับผม
ผมได้คริสตัลลีโอซิเมีย
และก็เป็นเกมสำหรับสุลต่าน pay to win มันสุ่มของอัพพลังได้แบบชิวๆอย่างเงี้ยใครสุ่มได้แบบ god สุ่มเลยกูเสกพวกมึง
ไม่สู้ผมไม่ต้องเติมเพราะมีเพื่อนเป็น GM
โอ้โหหมดแล้วหมดแล้ว
อุ้ยไอ้ด้าตัวนี้อย่างเท่วอริสตาดวงดาวแห่งราตรีสีโยกโอ้ยตัวนี้เป็นเหมาะกับแจ๋วนะเพิ่ม
ดาไก
INT ตั้ง51นะทุกคนนั่นแหละครับสุ่มยับยับเลย สุ่มแบบเต็มที่
อุ้ยมีสองตู้ด้วยแล้วกูสุ่มจนหมดกูเหมาอ่ะกูเหมาตู้
SR ตลอดเลยอะเทอราไรนัสปฏิพีสะเทือนเทือนขั้นสุ่มไปเลยสุ่มไปเลยน้องๆไม่ต้องเกรงใจพี่หมดบอกเลยพี่เสกให้ใหม่เนี่ยฮะอุ้ยได้ได้มาอีกแล้วครับผมคริสตัลรูบิคอนทุกคนอุ้ยอันนี้เหมาะกับผมนะได้เลือดได้
อุ้ยออกแล้ว
cri เพิ่มอัตรา critical archer อย่างเราชอบอ้อแล้วก็ดาใครที่พวกมึงส่งได้มาจริงๆแล้วอ่ะพวกเขาเป็นคนนะเว้ยมึงกดแล้วมึงไปที่ Metamorph Fusion อ่ะแล้วกาชา SR ที่เราสุ่มได้มามันจะบอกว่าต้องการตัวอะไรบ้างอ่ะถ้าเกิดทำตามเงื่อนไขได้อ่ะแปลงร่าง เขาก็กลับกลายเป็นคนใหม่ครั้งหนึ่ง นี่
เฮ้ย
Metamorph สำเร็จ
อ๋อ UR ยี่กลายเป็น ultra rare เหรอ
ใช่แล้วครับ จาก SSR จะกลายเป็น UR เซราโทปุสเร็กซารากอนราชันแห่งแดนดิน
เหี้ยโคตรเท่
เท
เฮ้ยมันมีบอกประวัติเว้ยแม้ราคาจะมีสีหน้าท่าทางให้เป็นมิตรแต่แท้จริงแล้วเขาแอบเป็นทาสแมวเรื่องนี้ห้ามไปบอกใครเด็ดขาดนะไม่ต้องห่วงครับมีคนรู้เกินแสนคนตอนนี้เขารู้กันเป็นแสนแล้วไอเซราโทปุสแล้วพอดูนะใส่
<laughs>
UR เนี่ยโอ้โหพลังเด้งแล้วอัปเกรดได้อีกโอ้โหดูพลังเด้งดูพลังเด้งดูพลังเด้งโอ้โห
มันเท่จังวะ
เท่จริง
เกินไปปะ
ไหนพวกมึง metamorph ตัวอะไรวะโชว์ดิแต่จริงดาคายผมทำอีกเซตหนึ่งไว้แล้วนี่โคตรโหดพลังขึ้นเป็นหมื่น
มาแล้วแล้วตัวนี้บวกอิน 92 มาแล้วจ้า Metamorphosis
แจ๋วจะฉลาดแล้วทุกคนแจ๋ว up INT ไปเพิ่ม92 intelligence นี่แปลว่าฉลาดครับ
เย้
แจ๋วมีมันสมองเพิ่มขึ้นถึง92หน่วย
มันไม่ได้พูดให้มันดีขึ้นเลยเวอร์ดิสตาเจดเว้ยดวงดาวแห่งราตรีสีหยกเน่เป็นไง
เก่งมากน้องแจ๋วในสุดน้องแจ๋วก็แสนรู้แล้ว
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามา PVP หาคนที่โหดที่สุดกันดีกว่า
พอสุ่มดา
อ่
ไหนๆเกมนี้
ไคมาแล้วห้าว
า
ก็อ้างไม่ได้ละเกมนี้อ้างไม่ได้นะคะว่าแบบไอ้แจ๋วเติมเยอะไอ้แจ๋วเล่นมาก่อนไม่มีนะ
ตีน งั้นเราจัดทัวร์กันเอง 1-1 แล้วไปเจอรอบชิง
ได้พี่เพชรพี่มาเจอผมก่อนเลยมา
โอ้โห
เล่ไอ้เหี้ย
โอ้
จ่าแม่ง
กูเลือก support
ท้า Dancer support โอเคผมเจอแทง
เนี่ยแล้วกูเป็นซับ
คือเล่จัดไอ้
เล่นเก่งไอ้
ท้า
มาดิ
เหี้ย
Dancer
มาดิไอ้ support ต้องต่อย
เอาว่ะศึกนักเวทว่ะนักเวทสายซับนักเวทสายโจมตี
พี่กายดูพี่กายดูนะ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 
เจ็ดแค่อุอัติแจ๋วเท่
โอ้โห
ดูนะ
จัดทุกคน
ดูนะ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 นี่
ไอ้กูตีไม่เข้าอ่ะ
อุ้ยเฮีย skill เดียวเกือบ
ไงไอ้ support ต้องต่อย
อุ้ยครึ่ง
ครึ่งหลอด
ไอ้
หลอด
เลย
support ต้องต่อย support ต้องต่อยนี่ไงเวเทสเอเอ
เฮ้ยแต่ไอ้เหยาฮิวแรงเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
มาดิ
เอ
มาดิมาดิ
เฮ้ยทำไมพี่เพชรแรงจังวะ
เดี๋ยว นะ
มาดิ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 
มันจะแพ้ support
มาดิมาดิมาดิ
มาดิมาดิมาดิ
อุ้ย
ทำไมพี่เพชรแรงจังอะ
เฮ้ยไอ้ support โกงจัดแม่งฮิว
อยู่แรงจริง
กูมีบัฟกู
ได้
อ๋อไม่ support ไม่ได้แรง support มันฮิวเรื่อยๆไอ้เหี้ย
มีบัฟ กูบัฟ
เออไอ
บัฟกูบัฟกูบัฟ
อ้าว
ไอ้
มาดิ
เรียบร้อย
เหี้ยมันฮิวแรง
มาดิมาดิ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
มาดิ ท้าใครมึงท้า support เหรอ
ไอ้เหี้ยมันโดนพองลี่ตี
เรียบร้อย
มึงท้า support เหรอคนเก่งเขาไม่พูดมากหรอกเว้ยคนเก่งเขาไม่
มันโดนพองลี่ตี มาดิ มาดิ
เรียบร้อยฮะ
พูดมากหรอกเว้ย
กะตบซับแต่โดนซับลำแต่ว่าแจกต้องมาเฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่ พี่กายดูดิฮิวไม่ขึ้นฮิวไม่ขึ้นแล้วนะ
แรงจริงเลยจ่า
เกมพลิก
ฮิวไม่ขึ้น
แรงจริง
เกมพลิกเกมพลิก
ฮิวไม่ขึ้นฮิวไม่ขึ้น
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้
แล้วนะ
อะไรอ่ะ
โอ้ย
ฮิวไม่ขึ้นแล้วนะ
ไอ้เหี้ย
ฮิวไม่อ้าวลาเ
อาเจอแพ้
Best of three
อ๋อพี่โดนตัดฮิวอ๋อแปลว่าผมมี skill ตัดฮิวแน่เลย
หรือว่า skill heal ใหญ่มัน cooldown นาน
นานไม่นานไม่รู้คุณใส่ก่อนแล้วยังเล่นไม่เป็นอะกับคนเล่น
อุ้ยท่านี้แม่งครึ่งหลอดท่านี้แม่งโคตรเวอร์
เป็นสอน
damage กูไม่มี damage กูไม่มี
เฮ้ยทำไมพี่เล่นเต็มอีกอะ
กูฮิวไงกูฮิวไง
ที่กูฆ่าพอกลี่ก่อนแล้วรำคาญนี่ไง
ผมว่าชื่อแดนเซอร์น่าสนใจว่ะ
พอกลี่พอกลี่นี่
เรียบร้อยฮะ
นี่กูทำไม
พอกลี่ของยาวหมิงตายแล้วสัตว์เลี้ยงยาวหมิงตาย
นี่ warp ได้ warp ได้แล้วพี่ไม่ถึงตัวไงผมผิวไอ้เจ้าล็อกล็อก
ฮิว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 สู้ฮิวสู้
นี่ไงฮิวสู้มาดินี่น้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งเอา
ตอนนี้เราตัดสินแล้วครับผมยาวหมิงไม่ไหวกับจิ้มแจ่วครับผมชนะด้วยสกอร์ 2-0งั้นกูกับไอ้แจ๊บสินะ
จีอาแม่งเลือกเอา support ก่อนว่ะ
ไม่เท่าไหร่ดีว่า
ทุเรศอ่ะ
แดนเซอร์ก็ไม่เท่าไหร่เนี่ยอย่าไม่พี่อย่าไปเรียกเขาว่า support ครับให้เกียรติเขาหน่อยเขาเป็นแดนเซอร์
และ Archer กับ Lancer เจอกันหน่อยเว้ยกูว่ากูใส่เลยไหมกูก็ใส่เลยกูก็ใส่เลยกูใส่เลยกูก็ใส่เลย แล้วก็เตรียมรับมือนะครับผม Feel the Sun ยาฮู
ครับ
มาครับมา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 บามบามบามเฮ้ยมันโหดอยู่นะเนี่ย
เป็นโทษที่คนเล่นครับอาชีพมันก็สูสี
ตีปีเรื่อยๆผมหลอยอย่างเดียว ผมหลอยอย่างเดียว ผมหลอยอย่างเดียว
ตายแล้วจับจะตายแล้วจับ
ผมหลอยอย่างเดียว นี่แหละครับข้อดีของ Archer ข้อดีของ Archer ข้อดีของ Archer ครับหลอยอย่างเดียวครับแทงเดินตามไปในโง่แทงเดินตามไปในโง่แล้วเราก็ปิดงานเลย ปิดงานเลยครับ เรียบร้อยครับผม
โอ้ยสูสีอยู่นะ เกือบอยู่นะ
เออไม่เหมือนไอ้ทุเรศบางคนอ่ะ
เออทุเรศบางคนที่แม่งแบบท้า support อ่ะ
เออแบบภูมิใจอ่ะชนะ support อ่ะ
Feel the Sun เปิดงานไปก่อนเลยรอบนี้
คนแพ้ไม่มีสิทธิ์พูด
ปัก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 
แชมป์มันถึกอยู่เนี่ยดูดิ
แต่ Lancer อึดจริงทุกคนผมรักษาระยะและยิงอย่างเดียว
แต่ดูแล้วมันไล่นักธนูไม่ทัน
โดนนักนูหลอยโดนนักนูหลอยนักนูหลอย
มันปั่นด้วยมันปั่นแรงอยู่นะเมื่อกี้
โอ้เรียบร้อย2-0
เรียบร้อยฮะ
แม่ไม่ได้เกี่ยวกับอาชีพหรอกผมว่าดูแล้วไม่ได้เกี่ยวกับอาชีพเลย
นักดาบตีเป็นหมาตาย
แล้วพี่ไม่ฆ่าพอกลี่ก่อนนะพอกลี่มันโหดโอ้
อ่ะมึงเก่งมึงมาเจอกูดิ
เออมึงเก่งไปเจอแกงิดดิกูยังเกือบชนะเดี๋ยวดูมึงดิ
อันนี้ไม่ได้รอบชิงนะครับ อันนี้ตบไก่นะครับ
ก็เปิดน้องใหญ่มันแรงเกิน
ไก่พวกแบบชอบไก่อ่ะ
เฮ้ยมัน flicker กูใส่กูเลยว่ะ flicker ใส่กูเลยว่ะ
เลย
flicker ใส่กูเลย มาดิมาดิกูว่ากดทุก skill อ่ะกูกดทุก skill กูกดทุก skill อ่ะมาดิมาดิมาดิโคตรนัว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 มาดิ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 
เม็ดมันแรงนะระวังเม็ดมันแรง
โอเคแรงจริงแรงจริงแม่งแรงจริงกูเห็นมันเบิร์ดมือครึ่งหลอด
วัดไปเลยวัดไปเลยไม่ต้อง step ไม่ต้อง step อะวัดอะแรงชนแรงอะนี่ไง
ว่าเม็ดแม่งโกงเว้ยเชื่อกูดิ
นี่ไง
มาศึกษามาก่อนเว้ยเม็ดมันโกง
นี่ไง
ระวัง
นี่ผมหลบพี่หมดเลยนะเนี่ยเราอาพี่จะตายนะน่ะจะตายนะน่ะ
เฮ้ยเมย์มันแรงยังวะ
มันโกงจริงไอ้มันเลือกอาชีพนี้มา
ไหว
พวกเราแน่เลย
มาเลยมันเก่ง
ไอ้เหี้ย
พี่รู้ไหมทำไมเขาชนะเพราะผมศึกษามาแล้วไหมไม่ใช่ครับเพราะผมเก็บ
มึงอ่อนไง
ulti 10 นาทีของผมไปใช้ตอนนี้ นี่อะท่าเดียวมัน cooldown 10 นาทีแต่ว่าถ้าผมมีท่าเดียวพี่จะสู้ผมยังไงพี่ดูดิ
เฮ้ยเรื่องไหลเป็นน้ำเลย
เนี่ยผมสามารถอยู่บนสัตว์นี้
ดูเลือดกูดิเหี้ยคนแรง
นี่ awaken ระบบ awaken
ไอ้เชี่ยโกงจัด mage โกงจัด
กายดูเลือดเลย
ดี
เฮียท่าแม่งยังแรง
ไอ้ผมว่า mage โกงว่ะผมว่า mage โกงมาก
ไอ้ท่านี้โหดจริงท่านี้โหดจริงมาดิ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 
mage โกงจัด mage โกงจัดแต่ว่ากายหงิดไหวกายหงิดไหว
ไปเยอะแรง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 
กายหงิดไหวกายหงิดไหวกายหงิดไหวมาเด้
สวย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 
มาเด้ มาเด้
ไป
มาเด้มาเด้ได้แค่นี้เหรอ
มาดิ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 
หลบ skill หลบ skill เฮ้ยเอ้า
มาดิ มาดิเอ้ย
อะไรอ่ะ
เอ้า
อะไรอ่ะ cooldown 10 นาทีจริงด้วยว่ะ600
อะไรอะ
วิแล้วไงอ่ะ
เล่นอย่างโง่เลยเบนแม่งโคตรโกงเมื่อกี้
เออ กูนึกว่าเก่งไอ้ตัวโกง
โคตรมันอลังการมากสุลต่านตีกัน
พี่เพชรเราไปเดินตบผู้เล่นใหม่กันดีกว่าไปเราไปตรงจุดเกิดอะ
อุ้ย
<laughs> เราไล่ตบผู้เล่นใหม่ดีกว่าเว้ย
ไอ
กูเล่น
เกรียนนะ
ทุเรศจริง
<laughs> ไปเว้ยเอาสัตว์กีไปแอคหน่อย
แต่ไม่ต้องห่วงครับเพื่อนๆจะไม่โดนความทุเรศของไอ้จิ้มแจ่วมารังแกครับเพราะว่าที่พวกมึงเล่นอยู่ตอนเนี้ย
แทนที่จะไปช่วยเขา
จริงๆแล้วอ่ะมันคือเซิร์ฟ test Draconia Saga เกมจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในวันที่
เก่งแต่เทสเซิร์ฟ
17 กรกฎาคมนี้พอเกมเปิดของพวกนายก็ ดิดนิ้วหาย
เอ้าไอ้เหี้ยเกมยังไม่เปิดหรอ
อ้าว
นี่เซิร์ฟ test ครับผมเซิร์ฟ test ครับ
กูโดนหลอกอีกแล้ว แม่
ก็ในเซิร์ฟ test ก็มีแค่พวกเรา4คนกับ monster ในเกมอ่ะพอเซิร์ฟจริงก็ไม่มีครับต้องตั้งตัวกันใหม่หมดครับทุกคน
เซิร์ฟเปิดกูเล่นเลยอ่ะกูเล่นแดนเซอร์เหมือนเดิมอ่ะ
แล้วเดี๋ยวก็จะมีไก่ mage ที่มาท้ามึงอ่ะ
ผมเล่น mage ครับผมจะเล่น mage
แต่ไม่ตีไอ้แจ๋วแน่นอนแม่งขยะเกินถ้ามันไม่เติม
อุ้ยเปิดกันแรงเกิน
เวลาเราตีกันเราแทงกับซับอ่ะ
เออแทงกับซับธนู
นี่ยอมรับความจริงซะดูท่าผม
อีกคนหนึ่งไอ้กายจบ
เวเคน
เออธนูอีกคนหนึ่ง
ไม่ต้องมีเมด
ผมว่า mage เก่ง
ไม่ต้องมีเมด
mage จำเป็นแต่อาจจะไปหา
อะไรอ่ะ
เรา
ตีนอก
อาจจะหาคนอื่นเป็นเมดคนอื่นก็ได้
เออหาคนอื่นหาคนอื่น
ใช่ใช่ใช่หาตีนอกมาเล่น
อะไรอ่ะ
แล้วก็ทีเด็ดนะตอนเกมเปิดอ่ะเห็นเขาว่ามีการ collab กับคูมามง
หัวมง
คุมะมง
มัวมองเหรอ
ใช่แล้ว
หัวมงอ่ะไอหมีดำอ่ะ
อุ้ย
ใครไม่อยากพลาดไอเทม collab สุด exclusive คูมามงอย่าลืมกดลิงก์ด้านล่างเพื่อลงทะเบียนล่วงหน้าไว้รอเลยครับทุกคน
น่ารัก
17 กรกฎาคมเกมเปิดแล้ว Draconia Saga เลือกอาชีพ
อยากได้ว่ะ
แล้วตอนเปิดอ่ะ
ที่ตัวเองชอบแล้วก็ตั้งตีประจำภัยกับเพื่อนแล้วก็ลุยกันไปเลย เรา
เอ้ยอ
แล้ว
มาเป็น
ยากได้
ตอนเปิด
ต๊อกต่อยด้วยกัน
คุมะมงอยากได้
จะมีคนมาเสกไหมอ่ะตอนไม่แล้วตอนเปิดพี่เสกได้ไหมอ่ะ
เวลหนึ่งด้วยกัน เสกไม่ได้ครับผมก็ต้องอดใจฟาร์มจนเลเวล 12
มึงอย่าเอาเปรียบคนอื่นดิเออ
อะไรอ่ะ โอ
อย่าเอาเปรียบคนอื่น
้
คนไม่มีความสามารถมันก็จะให้เสกอย่างเดียวเลยเว้ย
แต่อย่างหนึ่งที่มึงเอาจากเซิร์ฟ test ไปได้นะก็คือเจ้าหมาชิบะกับแมวที่เราขี่กันอยู่พอเราเวลถึง
เออ
เย
12 ก็ได้ฟรีกันแล้ว
้
เน่า
ไอ้ มีหมากับ
เกมใจดี
รัก
แมวก็โอ
แจก
อุ้ยได้แค่
เคแล้ว
ให้ทุกคนที่เลเวลถึงครับครับ
นี้ก็คุ้มแล้วเนี่ย
แล้ว
ได้แค่
ผม
ปลาวาฬอ่ะปลาวาฬอ่ะ
นี้ก็คุ้มแล้ว
มีหมากับแมวก็น่าเล่นแล้ว
แล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับเพราะเดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมง GM ตัวจริงก็จะมาท้านอสดิดนิ้วใส่พวกเราหายหมดยู
ไม่
ไอ้จริงมึงก็มาดิ
รบกวนกู
เจอกัน Feel the Sun โป
ไอ้จริงก็มาดิ มึงปรับ rate ให้ดีๆนะปรับ rate กาชาดีๆนะ
เออบำเหล็กกระชาดีๆนะเปิดเซิร์ฟมา GM
เกม เออ